ดีนะครับผมสวัสดีทุกคนนะสวัสดีสมาชิกทุกคนเลยนะครับผมนะใครที่ยังไม่ได้กดเป็นสมาชิกผมนะกดติดตามช่อง YouTube ผมได้เลยนะกดไลค์คลิปด้วยนะครับผมนะครับคลิปนี้นะครับเป็นรีวิวของบ่วงดักไก่ป่านะครับผม บ่วงดักไก่ป่าบ่วงผีเสื้อนะเป็นบ่วงคู่สำหรับ ใช้ต่อไก่นะครับผม นะ บ่วงคู่นะครับคุณลูกค้า ยี่สิบเอ็ดหลักสี่สิบสองบ่วงนะฮะตัวนี้ยี่สิบเอ็ดหลักสี่สิบสองบ่วง นะครับผมลังเก็บเลยทั้งสองข้างเลยนะครับผม งานล็อกนะมีตัวล็อกด้วยนะครับคุณลูกค้ามีงาน อ่ามีตัวล็อกด้วยนะครับตัวนี้นะสำหรับ อ่า ใช้ต่อไก่นะครับผมมีตัวล็อก ด้วยนะครับผม อ่างานพันหลักก็จะเป็นงานพันหลักเกลียว นะครับงานพันหลักแบบเกลียวนะครับผม สวยๆนะครับพร้อมรังเก็บทั้งสองข้างเลยนะครับผม N เบอร์แปดสิบนะตัวนี้ N เบอร์แปดสิบนะ นะครับผมหลักก็จะเป็นหลัก เหล็กนะครับผมเป็นหลักเหล็กนะครับ ยี่สิบเอ็ดหลักสี่สิบสองบ่วงนะจัดส่งทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยเลยนะครับผมจัดส่งทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยเลยนะครับผม นะความกว้างของบ่วงนะใช้เป็นวัดความกว้างตัวนี้เลยนะครับผมประมาณ สี่จุดห้า นิ้วนะครับผม นะผมประมาณ สี่จุดห้า นะครับผม ความกว้างของบ่วง สี่จุดห้า ถึง ห้า นิ้วนะนะครับผมตัวนี้นะ นะ ความยาวของหลักนะจากนี่ถึงนี่ก็ประมาณ หก นิ้วครึ่งถึง เจ็ด นิ้วนะตัวนี้ ถึงนี้นะครับผมนะ ก็ยาวอยู่นะครับผมสำหรับใช้ปัก นะครับผมนะ ก็ของมีพร้อมส่งนะของมีเยอะอีกนะครับผมของมีเยอะนะพร้อมส่ง ให้ลูกค้าเลยนะครับผมก็ไม่ต้องรอของหลายวันนะครับผม คือปกติแล้วลูกค้าจะสั่งของมาปุ๊บนะสำหรับของบ่วงดักไก่นะครับผมก็จัดส่งได้เลยนะครับผม นะหลังจากการสั่งหนึ่งวันก็เราจัดส่งไปนะครับผม เราจัด การส่ง นะครับผมของ อี เอส นะของส่งด่วนเลยนะครับผมก็ ปกติถ้าถึงภาคกลางก็ประมาณสามวันนะอีสานเหนืออะไรพวกนี้ก็ประมาณสามวันไม่เกินสี่วันนะครับผม นะ ถ้าของมีครบที่ร้านนะครับผมนะไม่เกินสี่วันนะก็ทางร้านเราจะแจ้งไปนะครับผมนะว่าส่งไปวันไหนวันไหนนะลูกค้าทักมาทางไลน์นะครับผมสำหรับใครที่อยากดูรูปอะไรเพิ่มเติม ใครที่อยากดูรูปอะไรเพิ่มเติมหรือว่าอยากดูของอื่นเพิ่มเติมนะครับผมนะก็จะมี ทางไลน์ผมได้เลยนะเดี๋ยวทางร้านจะจัดส่ง รูปให้ดูนะครับผมนะครับผมก็มีเก็บปลายทางด้วยนะครับผมมีเก็บปลายทางนะทุกชุดเลยมีเก็บปลายทางนะครับผมสำหรับใครที่ไม่สะดวกโอนลูกค้าใหม่นะครับผมนะใครที่ไม่สะดวกโอนจ่ายปลายทางหน้าบ้านได้เลยนะครับผมจัดส่งนะครับผม จัดส่งถึงหน้าบ้านได้เลยนะขอให้แค่มีชื่อที่อยู่เบอร์ติดต่อสามอย่างนี้นะครับผมชื่อที่อยู่เบอร์ติดต่อเป็นชื่อผู้รับนะครับแล้วก็ที่อยู่ของใคร ของผู้รับนะครับผมที่อยู่ของผู้รับชัดเจนนะครับผมนะเป็นอะไรบ้านเลขที่อะไรหมู่อะไรนะครับผมนะอำเภอนะครับผมนะจังหวัดนะครับผมแล้วก็เบอร์ติดต่อที่ลูกค้ารับสายสำหรับ ทางคนส่งเขาจะโทรไปนะครับผมทางคนส่งเขาจะโทรไปนะก็จะมีต้องใช้เบอร์ที่โทร ออกได้นะครับผมนะ ที่มีคนรับสายนะครับผมเวลาส่งของอะไรก็จะมีคนรับสายนะครับผมโอเค นะครับ อสอบถามเพิ่มเติมโทรมานะโทรมาทางเบอร์ผมดีกว่าโอเคนะครับผมวันนี้ ผมขอลากันตรงนี้เลยนะครับผมลากันตรงนี้เลยนะครับผม นะครับสวัสดีครับ